สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainbowie Design นะคะ เป็นช่องสำหรับชาวกราฟิกนะคะ ที่ชอบตกแต่งภาพนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำภาพในลักษณะของข้อความเป็นสไตล์แบบน้ำแข็งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เอาไว้ตกแต่งงานของเรานะคะ อันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะสร้างข้อความนะคะ เหมือนเดิมเลยมาที่ตัวไอคอนตัว T แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งที่ Canvas แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ water โอเค ปรับไซส์เขานิดนึง ก็เดี๋ยวทำการดับเบิลคลิกที่ thumbnail เนาะ เพื่อ เลือกฟอนต์ น้ำแข็งมันก็จะมีความ เหลี่ยมๆเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ convert เขานะคะ ให้เขาเป็น shape คลิกขวาแล้วก็ convert to shape โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่ pattern ค่ะ ใส่ pattern ที่เป็น water ตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะปรับเขานะคะ fill เนี่ยให้มันแบบเบาๆสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้เขานะคะ ใส่เอฟเฟกต์หลายตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวมาที่ตัวนี้ ลาซาติน ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะใส่ลวดลายให้กับเขานะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะใส่โทนสีฟ้านี่แหละนะคะ แล้วก็ตรง opacity ให้เป็น 100% ไปเลย ตรงตัว angle ตรงนี้เนี่ย องศาให้เราใส่ 19 ไปนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ให้เราใส่ประมาณสัก 11 นะคะ นี่ 14 โอเคละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาที่ตัวนี้เลยนะคะ bevel นะคะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้เขามีความมีมิติมากขึ้นนะคะ เพิ่มความนูนนั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็น inner นะคะ smooth deep เนี่ยก็ ประมาณ นี้ก็ได้ ส่วนไซส์นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมา shading ตรงเงาอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรา จะปรับองศาตรงนี้เนี่ย121นะคะ หรือ 120 ก็ได้120 ตรงนี้30 15 ดีกว่าไหม 20 20 ดีกว่านะคะ แล้วก็ตรง contour ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเลือกตัวนี้แหละนะคะ โอเค แล้วก็ตัวสกรีน สีขาว ถ้าเราอยากให้มีความสว่างเราก็ ให้เขาค่ามันแบบ ค่าเยอะๆอะไรอย่างนี้ เอาสัก กลางๆก็ได้อะ ตรง multiply นะคะ ให้ตรงนี้ให้เลือกโหมดเป็น multiply แล้วก็สี ก็จะเป็นต้องเป็นโทนสีฟ้านะ โทนสีน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สัก 77 ไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรง contour ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องมาลองดูนะว่าเราชอบประมาณไหน อันนี้ก็จะให้อารมณ์แบบนุ่มๆนะคะ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะแบบเหมือนมันชัดดีอะ ขอบมันชัดดี โบเอาตัวนี้นะ เอาตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว texture เนี่ย เดี๋ยวเราจะ ใส่ texture ของ pattern ที่เป็นตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ของตัวนี้ Legacy Pattern นะคะ เลือกตัวนี้นะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ ก็ปรับนะคะ เราอยากให้เขา เอฟเฟกต์มันประมาณไหน โอเค น่าจะโอเค แล้วก็กดโอเคไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาปรับตรง fill นะ ให้มันแบบ เบาๆลงนิดนึง แบบนี้โบว่าโบชอบนะ คือเรายังสามารถที่จะมาแบบ ปรับ ความสว่างนะคะ หรือปรับ contrast เขาได้นะ ปรับเปลี่ยนสีก็ยังได้ ลอง control look ไหม เอ้ย color look ไหม เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบ นะคะนี่ก็เป็นไอเดียเฉยๆหรือว่าจะเป็นตัว curve ต้องทำการ clipping mask คลิกตรงนี้ด้วย อยากเพิ่มความเข้มก็ดึงลงมา โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคไอเดียในการสร้างข้อความน้ำแข็งนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ไอเดียได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะสนุกในการตกแต่งภาพนะคะ เพราะว่างานกราฟิกเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เราจริงๆนะคะ อาจจะเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักก็ได้นะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยเขาก็จะใช้ภาพในการขายของทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นการเพิ่มยอดขาย เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์นะคะ ทุกอย่างคืออยู่ในออนไลน์นะคะ ซึ่งออนไลน์เนี่ยก็มันก็จะลิงก์กับภาพนะคะ ภาพโฆษณานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ กดติดตามกดคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling.